บ้างเข้ามาด้วยนะ ไหนใครเห็น73ตรงไหน เอาเทียนมาส่องดูที่ <laughs> เทียนมาส่องดูมันไม่เห็น
ถือตัวนี้นำด้วยครับ
ไหน73
973
ไหน973ไหนนี่คนเห็น973ไหนไหนไหน973ชี้
ดูไกลๆสิ
ไหนดูไหน973ไหน973 เออใช่เฮ้ยนี่คนลุกเลยฮะตอนนี้คนลุกเลยผมเห็น
973
นี่เห็น
ไหน
ใครนะ
48โอ้เออ485เนาะ
อ๋อตอนที่จุด
น้ำพุ่มไตไหนน้ำพุ่มไตไหน
ไป
มาช่วยเยอะตี
ใคร
แม่
แม่มองแม่โปรคือโปรนี่
อันนี้เตะทางออกก่อน
ก็นับไปถึงเกิดแต่คุณเนี่ยไม่
แล้วแต่ผลไม้เลย
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณยายแล้ว เกิดอะไรขึ้นยายแล้วฮะเนี่ยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ เอานะฮะ
สีสังมังคลายาจารุข้าพเจ้าขอเอาของไปก่อน
เดี๋ยวสักครู่นะฮะเราจะมาจุดเลขหางประทัดนะฮะ สมชักสมชักสมชัก ยายไปได้ครับยายไปได้ ยายไปได้ครับ ไปได้ครับไปได้ครับ เดี๋ยวดูยายหน่อยดูยายหน่อย ดูยายนะครับดูยายนะครับดูยายนะครับ ดูยายนะครับดูยายครับยายเป็นไรครับ ดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับนนดูเลย มันขึ้นหัวเต็มเลยขึ้นหัวเต็มแล้ว โอเค น่าจะเข้าน่าจะเข้า
จะเข้า
สารจ้าสารจ้า ตัวจริงเอาน้ำเอาน้ำ
แกไม่เคยเป็นบ่
เคยเป็นแกไม่เคยเป็น แกไม่เคยเป็นนะ แกไม่เคยเป็นอะไรนะ
เป็นยังก่อนยาย
ปวดหัวปวดอะไรหมดเลยไง เยอะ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 ยายกันจอดเนี่ยยาย จะสามจะเป็นเลย เขาบอกยายบอกยายบอกยายทำบอกยายเนาะยายไม่ต้องมานั่นเนาะ
ไปเว้าร่างไป
เอานะครับดู
3
973
คนลุกไงแกคนลุกแล้ว
คนลุก
คนลุกไปดูไอ้973แล้วก็คนลุก
เหรอ
จัวฮะนะจะอะไรอย่าจัว
973แล้วมันคนลุกแต่ผมก็คนลุกเนี่ย
973แล้วคนลุกเลย
ยายบอกเลขลูกเลยยายบอกเลขเลย
ก็นั่งขอขมาเพิ่นก่อนเด้อ
ขอขมาก่อนก็ได้ลูก
ขอขมา
ขอขมาเอาทูบ
จุดธูป
เอาทูบให้เขาปกติ
เอาธูปมาจุดให้เพิ่นหน่อย
เดี๋ยวพอเผลอ973เดี๋ยวอาลิแกจะมาเลยแบบนี้973
พอเห็น973แล้วคนลุกแล้ว
973
ไม่หายใจลึกๆหายใจลึก
เอาอะไรใครมีอะไรเอาใส่ให้ยายด้วยเด้อ
ๆเอาน้ำ
มียาดมยา เอาน้ำให้ยายกินหน่อย เราไม่ได้มาลบหลู่นะวันนี้ สงสัยคุณยายเมีย โกรธอะไรบอกลูกหลานได้ด้วยคุณยายเมียเนี่ย
ยายเนี่ยบอกได้
บอกแล้วคุณเพราะว่าแกไปชี้ตรง973นะแกขนลุก
หวยอยู่ดีๆนะ
ก็นั่นไงมันขนลุกไง
ปืนไอ้ปืนเลยล่ะ
มันเต็มหัวเลยไงมันก็มีคนมาเหยียบบนหัวเลย
ปุ๊บเลยใช่ไหม เหมือนมีคนมาจิกหัว
อ๋อเหมือนมีคนมาจิกหัว
เหยียบเลยมันก็มาเหยียบ
เหมือนคนมาเหยียบ
มันขนลุกไงขนลุกแล้วมันขึ้นไปหมด แกขนลุกจนแกบอกว่าเห็น973แกขนลุก
อ๋อเห็น973
แล้วก็โดน สาธุสาธุนะ ตอนนี้ ขอบุญบารมียายเมียเนาะยายเมียตรงนี้นะรักษาลูกหลานตายายอ่ะถูกไม่ติด ไป
ปืนเลยล่ะ
มันเต็มหัวเลยไงมันก็มีคนมาเหยียบบนหัวเลย
ปุ๊บเลยใช่ไหม เหมือนมีคนมาจิกหัว
อ๋อเหมือนมีคนมาจิกหัว
เหยียบเลยมันก็มาเหยียบ
เหมือนคนมาเหยียบ
มันขนลุกไงขนลุกแล้วมันขึ้นไปหมด แกขนลุกจนแกบอกว่าเห็น973แกขนลุก
อ๋อเห็น973
แล้วก็โดน สาธุสาธุนะ
มียาดมยาลมน้ำ
นะตอนนี้ ขอบุญบารมียายเมียเนาะยายเมียตรงนี้นะรักษาลูกหลานตายายอ่ะถูกไม่ติด ไปก็ได้
คนมา เขาเห็นพูดเลข973ปุ๊บเขาก็ขึ้นเลย
ชวนเราบอกเห็นนะ
ตัวเข้ามาตัวเข้ามาเนาะ
มา
เออ
ให้โตน
ให้อยู่ยาย
เขาซื้อหยังมา
จะซื้อเลขให้เลยเนี่ย973
973
973
นี่หน่อย ยายคนนี้เห็น973
สาธุขอให้ได้973จริงมาเดี๋ยวผมซื้อให้เลย973
นับถือนับถือ
อย่ามาทำแบบนี้นะฮะ
เลย
ไม่ได้มาลบหลู่นะฮะ973
อันยามาพึ่งบุญบารมีมาเฮ้ยเนาะอยู่เย็นเป็นสุข
คนที่ ไม่เคยเป็นไรนะฮะ ดูว่า คือหัวเนี่ยจะ เหมือนกับ มันชาเย็นชาไปทั้งตัว เป็นเย็นชา เย็นชาไปทั้งตัวเลยฮะ
973ปุ๊บแกเย็น
รอให้จะพึกเลยล่ะ
ขนลุก
คือแปลว่าจังใดล่ะบัดนี้
เบาเล่า
คือเขามีตัวตนของเขาจริงเขาสื่อสารผ่าน
อ๋อ ครับ
คุณยายไปเห็นตัวเลขบ่ถึงได้เป็น
อยู่
ไหวไหมไหวไหม ดูยายด้วยครับดูยาย
สาธุสาธุอ๋อ
แสดงว่ายายเมียแกบอกหวย973
973นะไปซื้อ
ไปซื้อเอา นี่นะ
เนี่ยก็ได้
รำไม่ชอบ08ชอบ81 81
ใช่เนี่ยสมพอแต่มาโอ้รู้แล้ว พอถึงมันมาบอกแกอีกรอบนี้ก็973เลย
อ๋อ
เขาไม่เชื่อไง
เขาเห็นก่อนที่แรกเขาเห็น80แต่เขาบอกมัก
วันนี้แก
เลยมาทวงเลย
แล้วมาทวง มาทักมาทวงมันบอลเนี่ย
เหมือน
ใช่ไหม
มาทวงนั่นแหละ
อ๋อ
เพิ่นให้แล้วเพิ่นก็บอกซื้อนะเพิ่นบอกชอบ08เพิ่นชอบ81
สอบ81
เพิ่นเลยบอกซื้อ
มาคนนี้เป็น973
973เนาะเมื่อกี้นี่
วันนี้973เห็นไหมเหมือนว่าเขามาทวงแล้วเขาไม่ซื้อก็จะเหยียบหัวอยู่เนี่ย
อ๋อเมื่อกี้เขาเหยียบหัว
ใช่
ถ้าไม่ซื้อ973
วันจันทร์
ก็แปลฟังภาษาสวย
เนี่ยตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเด้อพี่น้องเด้อรอก่อนนะ
การแปลกๆ
บอกแล้ว
พากันไปดู
จากคนที่ไม่เคยเป็นไรนะคนนี้นะจากคนที่ไม่เคยเป็นไรเด้อพี่น้องเด้อ
ร่างกายก็แข็งแรง
เออ
แปลกเหมือนกันนะครับ
หมดไอ้หมดปลอมหมดปลอมในกลัวบนเตียงใน
ชาวบ้านก็ตก นี่มัน คือยายคนที่เป็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ร่างกายก็ปกตินะครับ ร่างกายแข็งแรง
แล้วนะโอ้ให้
ชาวบ้านตกใจเลย
ทุกคนเข้าใจนึกว่าแต่แกล้งนะ
นึกว่าแต่แกล้งกันเนาะ
แต่ที่ไหนได้ ปรากฏว่างวดที่แล้วนี่แกได้18แกเห็น10แต่01แกไม่เอา
แกไม่เอาแกไม่ซื้อ
แกไม่ซื้อวันนี้งวดนี้มาทัก งวดที่แล้วเห็นไหน
108
108แต่ไม่ชอบ แต่ไม่ชอบ คุณยายเขายายว่าเล่าก็ได้ครับ
เห็นชัดเจนเห็นคักๆอยู่แล้ว
แต่กี้ว่าจังไดนะตะกี้เป็นจังได แกไม่ซื้อวันนี้งวดนี้มาทัก
แต่งวดที่แล้วให้ทึกเลย
งวดที่แล้วเห็นไหน
108
108แต่ไม่ชอบ แต่ไม่ชอบ
งวดที่แล้ว108ชอบ
ให้ก็ชอบแต่เป็ดเลยแต่เป็ด
คุณยายเขายายว่าเล่าก็ได้ครับว่าเล่า
เห็นคักๆอยู่แล้ว
เห็นจากมุมไหนครับ
นั่นไงซ้ายมือน่ะแก้มซ้าย
ไปเห็นจังสะขอยไปสี่ยังสั่นละบัดนี้คอยกับมึนมืดหัวข่อยเลย
โอ้โหซึกโตเลย
หัวข่อยมันหนามืดแม่มันมึนมันเอามือไปซี่ต้นด้านมืด
เอามือไปซี่อะไรเอามือไปซี่
แก้มหมู
เออ แก้มหมู
เออไปเลย
เต้นฮะแต่มันมึนมืดหัวข่อยเลยแม่มัน
คงจะโมสมองละอันเขาเปิดเล็กละ
เออมันคือคนมันบึกเข้าหัวข่อยเลย ว่าผมตั้งขึ้นกับ โอ้ยจะว่าเป็นจะได้เขาก็บ่เคย
มันชาหัวได้เราชาผมชายัง
หัวซ่า
ตามนี่เนาะ
ตกใจบ่นี่
ตกใจแล้วเนาะข่อยบ่เคยเป็น
ก็ว่าเคยเป็นอย่าง ร่างกายเขาแข็งแรงเนาะ
ข่อยบ่เคยเป็น
973
37
937
973ข่อยเห็นน่ะเออนี่ข่อยเห็นข่อยว่าเลข9แล้วก็เลข7แล้วก็เลข3จังข่อยก็เลยเอามือไปสี่จัง
ก็ชี้ให้เราดูนี่เห็นบ่เห็นบ่ เนี่ยมองชอบไปดู
973แล้วก็มึนขึ้นเลย
มีคนสงสัยว่า งวดที่ก่อนเห็นเป็นไง
งวดที่แล้วก็เห็น108
เนี่ยประมาณ
ข่อยบ่ซื้อ
เออ
มาช่วงนี้ก็ให้เห็น
แต่มาทีนี้น่าจะยายแกน่าจะทวงทัก เออน่าจะยายทวงทัก
ก็ว่าข่อยบ่มักข่อยก็บ่ซื้อเนาะงวดที่แล้ว
แล้วงวดนี้ล่ะยายเห็น 973จะได้ซื้อตามบ่
จังแล้วต่อไปจังสิก็สิซื้อแล้ว
อ๋อทีนี้จะซื้อแล้วกันนี่ จะซื้อแล้วครับ
ไม่ซื้อก็เหยียบหัวเด้
ถ้าไม่ซื้อกลัวเนาะ
บ่เป็นก็สิมาเหยียบหัวข่อยข่อยก็สิซื้อ
เอองวดนี้ยาย
แม่นๆไปแต่แม่นๆเท่านั้น
จะเต้นปลอม
ยายบอกว่า
แต่ว่าแม่นอีหลีบัดนี้ลูกหลานบ่
เออปลอโง่คนจะได้ออนแต่เองแน่นอนก็เลยจะเต้นปลอ
ดิงเออแต่ปลอมไม่จอดเลยได้ไปเนาะก็ให้เปิ้ฮะแต่ให้อีตู
สวย
ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย
เอออย่าจุสวย
ตั้งแต่ข่อยเกิดมาข่อยก็บ่เคยเป็นเด้
บ่เคยเป็น
บ่เลี้ยว
มาสองรอบทีนี้ครั้งแรกไม่เป็น
มาเอาเนี่ยกันขึ้นข่อยก็แต่เคยเอา
บ่ยายเมียมาเขาหรือว่ายายเมีย
เออเขาไม่เชื่อไง
บ่ฮู้คือกัน
งวดที่แล้วเขาไม่เชื่อไง
บ่ฮู้จักตู้ข่อยเลย
วันนี้นะ3 เดือน 3ด้วยนะวันนี้
วัน
เดือน 3ขึ้น 3 ค่ำเดือน 3
แสดงว่า
วันศุกร์
ที่ยายเห็นก็คือ 973
เออ 973
วันนี้ขึ้น3 ค่ำเดือน 3
เออ
วันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์ด้วย
พูดแล้ว
มัน
มันมีโชค
มาแล้วกรุณาซื้อด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณยายต้องไปซื้อใช่ไหม มาไปซื้อไม่ได้เพราะงวดที่แล้วไม่ได้ซื้อถึงได้มาเป็นแบบนี้
ใช่
แล้วก็บ่ได้ซื้อแล้วเห็นใดก็บ่ซื้อก็ของว่าบ่มัก
รอบสองแล้วต้องซื้อ มักก็มัก
ทีนี้ ยายมาบอกตรงๆแล้ว
ยายบอก
ยายมาบอกแล้ว
กูเหยียบมึงไม่เห็นไหมเห็นไหมเหยียบหัวเลย
โอเคเนาะเอาดูแลยายกันแล้วกัน